สวัสดีค่ะ วันนี้หอมนวลจะชวนไปทำไข่เจียวฟูฟ่องนะคะ อันดับแรก เราแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ วันนี้ไข่เจียวของเราใช้ไข่3ฟองค่ะ แยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ เอามาตีไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวตีให้ขึ้นฟูด้วยตะกร้อนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณ1ช้อนชา ตี ใช้ตะกร้อหรือใช้เครื่องตีไข่ก็ได้นะคะ ได้ลักษณะตั้งยอดอ่อนแบบนี้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ส่วนของไข่แดงนะคะ เราก็ใส่ซีอิ๊ว หรือเกลือก็ได้นะคะ ใครชอบไข่เจียวที่ใส่เกลือก็ใช้เกลือเลย 3 ฟอง เราใช้3ช้อนนะคะ คนให้เข้ากัน ไข่ขาวที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ใส่ไข่แดง ผสมให้เข้ากันนะคะ ผสมเบาๆนะคะ อย่าไปคนนาน คนนานเดี๋ยวไข่ขาวที่เราเตรียมไว้มันจะยุบนะคะ เรียบร้อย เราก็ไปตั้ง น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันประมาณ4ช้อนนะคะ ไฟกลาง ใครชอบไข่เจียวที่มีรสชาติเผ็ดๆหน่อยก็ซอยพริกขี้หนูใส่ได้เลยนะคะ หรือชอบหอมแดง ก็หอมแดงซอยๆใส่ผสมเข้าไปได้เลยนะคะ หรือต้นหอมก็ได้ค่ะ ถ้าชอบสีสดใสนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เทไข่ลงไปเลย ไฟไม่แรงนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนที่จะสุกถึงข้างบนนะคะ เพราะมันหนา อยากให้สุกเร็วๆก็ปิดฝาเลยนะคะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวนะคะ เราก็ดันไปให้มันโดนความร้อน กลับด้านเลยนะคะ ไฟเบาๆนะคะ จะได้ไม่ไหม้ ปิดฝาอีกครั้งหนึ่งจะได้ให้สุกทั่วข้างในนะคะ มันจะได้ระอุ ผ่านไป 11 นาทีนะคะ สำหรับไข่3ฟอง น่าจะสุกแล้วนะคะ เราจะเช็คว่าสุกหรือไม่สุกนะคะ เอาไม้จิ้มลูกชิ้น หรือไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ จิ้มลงไป เช็คดูซิว่ามีอะไรติดขึ้นมาไหม ค่ะ ไม่มีอะไรติดขึ้นมาแสดงว่าไข่สุกแล้วนะคะ ระยะเวลานี้ขึ้นอยู่กับความหนาของไข่นะคะ ขนาดของไข่ด้วยว่าเราจะทำไซส์ใหญ่ไหม อันนี้3ฟองนะคะ ถ้าเราทำเล็กๆ ทำวงทีละชิ้นเล็กๆๆ มันก็จะสุกเร็วขึ้นนะคะ หรือทำบางกว่านี้ก็จะสุกเร็วขึ้นนะคะ ใครอยากได้เนื้อปู ใส่ปูอัดลงไปในนี้สำหรับเด็กๆนะคะ หรือใส่ไส้กรอกซอยเล็กๆใส่เข้าไปก็ได้นะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ